อ่ะเอาคราวนี้ แม่เจ้า พี ซี ร้อยสามสิบอยู่ท้ายอ่าวอลโว่สองร้อย อยู่หน้าเอา คราวนี้ อ้าว รถเกรดไม่ติดซะอีกแล้วอ่าภารกิจช่วยคุณปู่ เอา ขึ้นเป็นขึ้น เอ๊บ โอ้โหย โอ้โหย แม่เจ้า เออของแท้ โอ้โหขึ้นจริงๆว่ะ โอ้โหยโอ้โหย ไม่เคยเห็นครับผมภาพนี้ แหม แน่นอนจริงๆ โอ้โหย คุณนพดลเอ๋ย ของแท้ต้องสองร้อยอย่างเฮียว่าจริงๆเลย โอ้โหภารกิจ ราบลื่น ป้า เกิดมากูไม่เคยเห็นเหมือนกัน เนี่ยลึก ขึ้นเฉยอ่ะ ของแท้ของแท้ โอ้โหภารกิจที่ อำเภอเมวดี อ่า จังหวัดร้อยเอ็ด งานถม ดินสี่เมตรแต่ตอนนี้มันไม่ใช่สี่เมตรแล้ว มันประมาณเป็น สิบสองเมตร <laughs> โอ้โห ขึ้นได้ครับอ้าว เสียล้างเสียล้างเสียเบียร์ได้เนี่ยเพราะว่าสี่โมงแล้วแหมมันสี่โมงแล้วนี่ เออ สี่โมงกว่าแล้วครับผมภารกิจอันนี้ อืม โอ้โห ดูร่องรอย แม่เจ้า ปะ ของแท้ ของแท้